มาวัดพลังความเป็น shooter ในตัวคุณกัน
เต็มร้อยได้เท่าไหร่
ได้ห้า เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
นี่เล็งโดนโดนยิงแล้ว
เล่นบาสเนี่ย
ตาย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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราเอก
อัน
shooter โคตรแม่น
ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่านะ
เดี๋ยวต้องมาดูกันในคลิปนี้แล้วครับ
อ่า วันนี้นะครับจะให้แบบทดสอบ
อ่ะ
สิบข้อ
ลองดู
การชูตสิบแบบ
อ่ะ
ดูซิว่าคุณได้คะแนนเท่าไหร่
เอางี้เราบอกก่อนเลยนะพี่เอก
นะ เออ
เราจะแบ่งเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่ง
beginner
beginner
ก็คือถ้าคุณทำได้แค่หนึ่งในสี่
ประมาณว่าได้แค่สี่แต้ม
อ่าสี่แต้มจากสิบ
สี่ลงมา
สิบแต้มเนี้ย
ครับ
คุณจะเป็น beginner อยู่
beginner นี่หมายความว่าไงครับเนี่ย
แปลว่าคุณยังควบคุมร่างกายไม่ดีพอ
คุณยังเป็น shooter ไม่ได้
คุณยังเป็น shooter ได้ไม่ดีพอ
ต้องฝึก
ต้องฝึกอีก
basic ใหม่
ต้องฝึกอีก
ต้องฝึกชูตใหม่
ต้องฝึกอีก
ขั้นที่สอง
ขั้นที่สองคือห้าขึ้นไปแล้วห้าถึงเจ็ด
เท่าไหร่ ห้าถึงเจ็ด
อันเนี้ยเริ่มเริ่มแบบเอ้ยดีขึ้นแล้ว
สมมติว่าได้เจ็ดแต้ม
อ่าแปลว่าคุณกำลังกำลังเป็น shooter แล้วนะ
กำลังจะได้แล้ว
ฝึกให้หนักๆเลย
ฝึกหนักๆเลยมีโอกาสเป็นได้
มีโอกาสไปเป็น shooter ได้แน่นอน
แปดเก้าสิบ
ถ้าแปดเก้าสิบนี่ผมบอกเลยเฮียบอกเลยคุณเป็น shooter แล้ว เป็น shooter แล้วแปลว่าคุณควบคุมได้พี่เอก
แปลว่าคุณเรียกตัวเองว่า shooter ได้
ใช
เพ่ราะว่าคุณควบคุมการยิงของตัวเองได้หมดแล้ว
จะบอกว่าสิบข้อที่เราให้ทำวันนี้ไม่หมูนะบอกเลย อันนี้หมูแล้ว
อ้าวไปวัดกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปดู ไป
ไป
จัดไป
แบบทดสอบที่หนึ่ง
ครับ
คือ
จุดที่ง่ายที่สุดในการเล่นบาส ใต้แป้น
ชูใต้แป้น
แต่มันจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะพี่เอก ถ้าคุณอยากเป็น shooter ใช่ไหม
ครับ
คุณต้องลองดูว่า challenge ตัวเองดูว่าใต้แป้นคุณเนี่ยยิงเช็ดแป้นแล้วเนี่ยไม่กระทบห่วงแล้วลงโดนตะข่ายอย่างเดียวได้ไหม
เช็ดแป้นลงโดยไม่โดนขอบห่วง
ไม่โดนห่วงซ้ายขวา
จะได้แต้มข้อนี้ต้องยังไงนะ
เอาเป็นว่าต่อเนื่องแล้วกันซ้ายขวาสลับกันเนี่ยสักประมาณสี่ลูกขึ้นไปถือว่าโอเคละ
อ่ะ
แล้วคุณคุมได้ละ
สี่ลูกติด
อ่ะเดี๋ยวดูพี่เอกต้องสาธิตให้ดู
ลงไม่โดนขอบห่วง
ไม่โดนขอบห่วงนะครับเริ่มโอเค เยี่ยม โอเค อ่าเนี่ยถ้าน้องยิงได้แบบพี่เอกคือ ยิงสี่ลูกติดโดยที่ไม่โดนตะข่ายไอ้ไม่ใช่ไม่โดนห่วงเลยแปลว่าน้องคุมได้
แปลว่าได้แต้มแล้วข้อนี้
แปลว่าได้แต้มแล้วได้หนึ่งแต้มแล้ว
อ่ะงั้นไปข้อสองเลยครับ
ไปดูข้อสองเลยปะ แบบทดสอบที่สองครับพี่เอก
ที่สองตรงไหนเนี่ย
อ่าเรามีจุดโทษนะครับ แล้วเรามีเส้นประ ยืนตรงเส้นประนี้
อ่า
เอาเป็นว่าเราเทสง่ายๆนะคุณลงสามลูกติดได้ไหม
สามลูกติดโอเค
แบบไม่เป็นไรจะลงแบบไหนก็ได้แต่ขอให้ลงสามลูกติด
ได้
อ่ะลองดูว่าทำได้ไหม โอเค ครับ สุดท้าย โอเคเราถือว่าโอเคคุณได้คะแนน ข้อนี้แล้ว คุณได้แล้ว
จริงๆแล้วอ่ะถ้าน้องสังเกตตัวเองว่ายิงลงแล้วมันสวยงามด้วยนะ
เออ
ยิงให้คะแนนตัวเองแบบ plus plus ในใจนิดนึง
เหมือน ถูก
เออ
ถูกใช่
นะ ไป
มาดูข้อ
ได้สองแต้มแล้วเฮีย
ของได้แล้วนะไปดูแบบทดสอบที่สามกัน
ไปครับ
ครับแบบทดสอบที่สามครับพี่เอก
ครับ
อันนี้ก็จะเพิ่มความยากมาเรื่อยๆแล้วนะ
ยังไง
ตอนนี้คือเราจะอยู่เป็นระยะเอียงๆแล้วขั้นสอง
สี่ห้าองศาขั้นสอง
ขั้นสองแต่เจ๋งกว่านั้นพี่เอก
ทำไม
ต้องกำหนดได้ด้วย
ว่า
ช็อตนี้เช็ดแป้นนะช็อตนี้ไม่เช็ดแป้นทำได้ไหม
อ่า ควบคุมได้
ควบคุมได้
คิดได้ตามที่คิดเลย
เอาแค่สองลูกติดกันคือ perfect แล้วแปลว่าคุณคุมได้
มา
อ่ะขอดู
เดี๋ยวเฮียบอกผมเลยว่าจะให้แบบไหน
อ้าวได้มาดูนะครับเราออเดอร์แล้วลูกแรกเช็ดแป้นพี่เอก
เช็ดแป้น
อ่าขอเช็ดแป้น เยี่ยม ลูกที่สองไม่เช็ดแป้นครับ
ไม่เช็ดแป้น
มาดูกัน อ่าแค่นี้เอง
สองฝั่งเลยเฮีย
ได้สองฝั่งเลย
อันนี้แบบไม่ต้องใช้ลูกบาสก็ชุดลง
นี่เช็ดแป้นอ่ะนี่ไม่เช็ดแป้นไป ไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าแบบทดสอบที่สี่ เฮียบอกเลยว่าอันเนี้ยสำคัญมากพี่เอกอันนี้อะไรนวดไหล่
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยเมื่อย แบบทดสอบที่สี่คือจุดโทษครับ
โอ้ยง่ายๆเฮีย
เอาเรียกว่าเป็นจุดที่นักบาสทุกคนต้อง
โดด
ได้ยิง
สองลูกติด
สองลูกติดหยุดทำได้ไหม
สามลูกติด
เออ
four point play เฮีย
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วเอาสองลูกติดจุดทำได้ไหม
อ่า
ขอแค่สองลูกติดพอ
โอเค
โอเค เยี่ยม สองลูกติดเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะเวลาเราแข่ง
ลูกโทษมาได้สองลูกติดกัน
สมมติเราเล่นห้าห้าเนี่ย
เก็บหมดเก็บหมด
เก็บหมดได้ไหม
อ่าเก็บหมดเก็บหมด
นี่คือการฝึกนะครับ
shooter ต้องต้องไม่พลาด
ต้องไม่พลาดใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะลูกโทษ
ต้องได้ต้องได้อ่ะไปดูข้อต่อไปแบบทดสอบที่ห้าครับเมื่อเราแม่นจุดโทษแล้วพี่เอก
แบบต่อไป
มันมีระยะที่เราเรียกว่า mid range
กลางๆ
กลางๆแต่มันเป็นด้านข้างทั้งหมดเนี่ย
ไกลหน่อยกลางๆ
ไกลหน่อยเราทำได้ไหม
เอากี่ลูกดี
เหมือนเดิมเราขอสองลูกติดก็พอ
ได้
นะ
จัดไป
ลองดู
ตรงนี้นะ
ได้เลย โอเค เยี่ยม
เวลาน้องๆทดสอบ
เออ
ลองเปลี่ยนจุดบ้างก็ได้
ใช่
ลองหลายๆจุด
ลองหลายๆจุดดู
อันนี้ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆ
ใช่ครับ
อาจจะแบบกำหนดสักห้าจุดดิ
เออว่าเป็นยังไง
เออเนี่ยรอบๆนะ mid range ห้าจุดได้ไหม
ได้ไหม เอออ่ะ
ไปข้อต่อไป
ไปดูข้อต่อไป แบบทดสอบที่หกคราวนี้เริ่มมีความเป็นเกมแล้วพี่เอก อารมณ์เหมือนโพสไม่ใช่อันนั้นอันเกมกด ก็คือเหมือนเรา post play
ครับ
ถ้าเล่นคนเดียวก็จินตนาการได้เลย
เคทอมสันเขาไม่ได้ยิงสามเดียวบางทีเขาโพสจับหมุนยิง
เออ เออ ใช่
เพราะนั้นอันนี้โพสจับหมุนยิง
ทำยังไง
ไปดู
ไปดูกันอ่ะขอสักสองลูก โอเค โอเค จะสังเกตว่าสองลูกที่พี่เอกยิงอาจจะไม่ได้เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่คำถามคือวิธีการเข้าทำต่างหาก อ่าคุณยืดหยุ่นได้ไหม
คลองบอล ขา
ใช่
ขาหลักมั่วไหม
มั่วไหม
หมุนไหมเคาะได้ไหมยิงได้ไหมขึ้นตรงไหมนิ่งไหม
เออ ใช่ก้าวก้าวขาเยอะเกินไปไหม
เออ
น่าต้องไปเช็คตรงนี้ดู
ครับ
แบบทดสอบที่เจ็ดครับเมื่อกี้เราหมุนแล้วนะพี่เอกตอนนี้เริ่มมีเคลื่อนที่แล้ว
ครับ อันนี้ไม่หมุน
วิ่งเข้ามาเลี้ยงแล้ววิ่งเข้ามาอ่าเขาเข้ามาแล้วหยุดยิงได้ไหม
เคาะเคาะเข้ามาเอง อ่าเหมือนจึ๊บปุ๊บ jump shot
คุมร่างกายได้ไหม
โอเค
อ่ะลองดูสองลูกเหมือนกัน โอเค แบบทดสอบนี้มีการเคลื่อนที่ชัดเจน สุดท้ายการเช็ค balance ของเราอะนิ่งพอไหม นี่คืออะไรเจ็บเข่าเจ็บเข่าอ่ะไปดูข้อต่อไป
เคลื่อนไหวแล้วมันเหนื่อย
<laughs> แบบทดสอบที่แปดครับ จะคล้ายๆที่เจ็ดนะพี่เอก ทีนี้จะไม่เหมือนกันตรงที่ว่ามีคนส่งให้ละ
ตรงที่ เจ็ดเลี้ยงเข้ามาเอง
ใช่อันนี้มีคนส่ง
แปดวิ่งเข้ามารับบอล
ครับ
ไม่เลี้ยงหยุดยิงเลย
แต่แปดเนี่ยจะมีสองอันให้เลือก option
หลอก
หนึ่งคือ
อ่ะยิงเลย
ยิงเลยสอง
ยิงลง
ต้องยิงให้ลงก่อน
อ่า
ยิงลงก่อนสองได้บอล
โอเค ปึ๊บ ยกหลอกเคาะจังหวะขึ้นยิง
ยกหลอกเคาะ อ่าทำได้ไหม
shooter ทำบ่อย
shooter ทำบ่อย
ทำบ่อย
ไปดูกัน โอเค เยี่ยม
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเฮีย
ไม่ยากอะไรอ่ะอ่ะ
ควบคุมควบคุมได้แม่น
ไปดูข้อต่อไป
ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ย
ไปดูข้อต่อไปแบบทดสอบที่เก้าครับพี่เอก
ง่ายเลย
จริงๆอันนี้คือง่ายมากนะแต่มันจะไม่ง่ายตรงที่ว่าคุณต้องทำให้ได้ทั้งสองมือคือการ layup
shooter เนี่ย เวลายิงนอกอ่ะ
อ่า
เขาถลำมากันว่าเราแม่น
ครับ
มีหลอกได้เข้าไปวาง layup
ใช่
ก็ต้องชัวร์ด้วย
ทีนี้คำถามคือพี่เอกถนัดขวาไอ้ layup ขวาเนี่ยเราไม่ห่วงครับ
ต้องซ้ายได้ด้วย
แต่คนที่ไม่ถนัดซ้ายเนี่ยคุณ layup ซ้ายได้ไหม
อ่า
ยังไม่นับกรณีมาปากห่วงตรงกลางคุณทำได้ไหม
ต้องได้หมด
ขอดูอ้าว layup ขวาก่อน โอเคอ่าไป layup ซ้าย โอเคโอเคอ่ะตรงกลาง หน้าห่วงครับ เยี่ยม น้องๆจะเห็นว่ามันเหมือนง่ายนะครับ layup ขวาซ้ายตรงกลางมันง่ายแต่จริงๆน้องนึกก่อนว่าถ้าน้องถนัดขวา
ก้าวขาถูกไหม
ก้าวขาถูกยัง
เลซ้ายต้องก้าวซ้ายก่อนได้ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
เออควบคุมได้เปล่า
นะครับ
วางปากห่วงปล่อยบอลได้ไหม finger roll ได้ไหม
ใช่ ใช่
เราซ้อมมา
ครับ
ถ้านับเป็นชั่วโมงนี่ล้านชั่วโมงอะไรเงี้ย
เป็นล้านแล้ว
ถึงไหม
อ่ะเกินละ
เกินเลย
เกินอ่ะทีนี้ไปดูข้อสุดท้ายคลาสสิกที่สุดแล้ว
นี่ผมเก้าคะแนนแล้วเนี่ย
ก้าวเลยอ่ะไปดูข้อสุดท้ายได้เต็มป่ะไปดูกัน
เออ
แบบทดสอบสุดท้ายครับพี่เอกที่สิบ
ครับ
เป็นสิ่งที่น้องๆคงมีคำถามแต่อันแรกแล้วพี่เอกมีอันนี้หรือยังมีอันนี้หรือยัง คือการยิงสามคะแนนครับ shooter ต้องมีแน่ๆในยุคนี้อันนี้คืออะไรเก็บเก็บกระสุนเก็บกระสุน
ยิงสามต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจเฮีย
เอางี้เอาเป็นว่าเฮียให้โอกาสห้าลูกแล้วกัน
โอเค
คุณยิงลงได้อย่างน้อยสามไหม
สามในห้า
สามในห้าทำได้ไหม
สบายเฮีย
สบายนะ
สบายเฮีย
มาขอดู
ยิงไม่ลงห้าสบาย
<laughs> โอเค
เฮ้ย rebound ด้วยดิ
เนี่ย auto auto rebound
เฮ้ย rebound ด้วยดิ
สามลงสอง auto rebound โอ้ยสี่ลงสอง ลูกที่ห้า ปัง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 ตึงไม่ได้ตึงไม่ได้มานี่มานี่ห้าลูกพี่เอลงไปสองถามว่าแย่ไหมสำหรับเฮียเฮียว่าไม่ได้แย่
แย่แย่
ไม่แย่
แย่แย่
ถ้ายิงไม่ลงเลยคือแย่
แย่
อันนี้ถือว่าโอเคอยู่อันนี้อาจจะได้สักครึ่งคะแนน
ครึ่งคะแนนเหรอ
ให้ครึ่งคะแนน
งี้ก็ไม่เต็มสิบไปดิ
อ่ะทีนี้เราอยากรู้ว่าน้องๆอ่ะเคยลองยังว่าสิบแบบทดสอบเนี้ย คุณได้กี่คะแนน
ไปลอง
ไปลอง
แล้วคอมเมนต์บอกหน่อย
ใช่
ป่ะลุย
คราวนี้ก็
ลุย
มาลองดู
ลุยก่อนเลย
ว่า
มึงอะลองดูไปเลย
เฮียจะเป็นยังไงใช่ป่ะ
ใช่
ไปดูกัน ไม่เช็ดแป้น โอเค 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 โอเค
ไอเราทำคลิปอะเฮีย
เออ
มันก็มีหลาย หลายเทคจริงแล้วอะคือสามารถชุดลงได้ในทุกๆจุดครับเฮีย
<laughs> กับ
เพียงแต่ว่า สั่งเลยอะ
อืม
ซ้อมไม่ถึง
อ่า
สั่งว่าลงซ้อมไม่ถึง
มันยังไม่ชัวร์
ของจริงว่ายังซ้อมไม่ถึง
ใช่
ไอไอแบบฝึกหัดวันเนี้ยแบบทดสอบวันเนี้ย
เออ เออ
มันเป็นแค่แบบทดสอบแบบจำลองเฮีย
เป็นแนวไอเดียให้ดู
เพราะว่าในการเล่นจริงเนี่ยมันมีทั้งตัวประกบ
ครับ
มีทั้งความเหนื่อยความกดดัน
ถูกต้อง การเคลื่อนที่โอ้โหมีหมดเลย
นะครับ ผมให้อย่างนี้กันถึงแม้น้องจะยิงได้สิบเต็ม
ครับ
แต่ว่าถ้าในการแข่งน้องทำไม่ได้เลย
อืม
ก็เป็น shooter ที่ดีไม่ได้นะครับ
ถูกต้องครับ
มันต้องซ้อมจนควบคุมได้ในสถานการณ์จริง
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นแค่แบบทดสอบง่ายๆแล้วกัน
อ่ะ
ไปลองดูให้สนุกสนุก
อ่ะโอเคขอบคุณสนามบาสบีโปรครับผม
สนามบาสบีโปรครับผมเสื้อบาสสวยๆ
Dude Sport ครับ
และเฮียดูเกง
โอ้โหกางเกงนี่จะบอกเลยว่า rare มาก rare มาก สุดยอดและก็ที่สำคัญครับที่รัดเข่า
ถุงเท้า
ถุงเท้าพลาดไม่ได้เลยทาท่าครับผม
ทาท่า ครับผมอ่าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ครับผม
ได้อะไรคะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกัน
อ่าคอมเมนต์มา
เออกด Subscribe นะครับ
อืม
YouTube Facebook ไอ จี TikTok มีหมดเลย
เพียบมาเลย
นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้วัดอะไรอีก
คราวหน้าเป็นอะไรดี center อันนี้คืออะไร
ความยาว
ความยาวแค่นี้
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน เอกอัน เอกอั๋น Channel